บรรยากาศวันอาทิตย์ทุกคน เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ลม โอ้ย จักอีหยังดอกจ้ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ มีสี่ฤดูกาล นานๆ จะเห็นอเล็กออกมาสักทีนะทุกคน <laughs> หมายถึงว่าวันนี้เขาอยู่บ้านเนาะ แต่ว่าเขาก็ไม่ว่างนะทุกคน เพราะว่าเขามีการบ้านที่จะต้องส่งวันนี้ แล้วเขายังทำไม่เสร็จ แล้วก็เขาจะมีสอบวันที่ 28 นี้จ้ะทุกคน เขาก็เลยแบบ เขาคือชีวิตเขาอยู่แต่กับการเรียน อันนี้เข้าใจลูกเลยเนาะ แล้วเขาก็กลับบ้านดึกๆ ดื่นๆ น่ะ อาทิตย์หนึ่งจะเจอเขาวันเดียว เขาจะบอกเลยว่าวันไหน แล้วก็ไม่ได้ทั้งวันที่จะแบบว่าเจอหน้าลูกนะทุกคน ก็คือเขาบอกว่าแม่วันนี้เขาจะพาไปกินมื้อเที่ยง เขาจะเลี้ยงมื้อเที่ยงแม่ เพราะว่าเงินเดือนเขาอะจะออกแล้ว คือยังไม่ออกนะทุกคน จริงๆ แล้วมันต้องออกตั้งแต่วันศุกร์อะ แต่ว่าของอเล็กเขายังไม่ออก เขาจะออกวันประมาณวันจันทร์ เป็นเงินทำงาน แล้วก็เป็นเงินทำงานที่มหาลัย แล้วก็เป็นเงินสนับสนุนการเรียนด้วยเนาะ ก็เลยเขาบอกว่าเงินเดือนจะออก เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงข้าวแม่นะ แม่เลยบอกว่า เขาก็ถามแม่ว่าแม่อยากกินอะไร แม่เลยบอกว่า อ๋อ ถ้างั้นก็นานแล้วเนาะไม่ได้กิน KFC เราไปกิน KFC กันไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกเขาเลี้ยงแม่คนเดียวนะ เขาบอกว่างี้ อุ้ยไม่เป็นไร ก็เลยบอกว่าคนอื่นก็ให้เขาจ่ายเอง ถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงใครก็ได้เงินเราอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ว่าอย่างนี้เนาะ ก็จริงๆ แม่ก็จ่ายเองได้ แม่ก็ไม่ทำตัวเดือดร้อนลูกเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เขาทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ให้แม่อย่างเงี้ย แม่ก็รับด้วยน้ำใจของเขาเองนะ อเล็กเขาจะเป็นคนง่ายๆ กับแม่ เพราะเขารู้ว่าแม่เป็นคนให้เขาให้ค่าขนมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาเลี้ยงมื้อเที่ยงแม่เนี่ย แม่ให้ค่าขนมเขาไปแล้วนะ แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ให้อเล็กหลายเดือนเลย เพราะว่าอเล็กไม่เอา แต่ว่าเดือนเนี้ยแม่ต้องให้แล้วนะ แม่ให้เขาไป เสร็จแล้วแม่ก็บอกเขาว่าให้ค่าขนมแล้วนะ เห็นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเห็นแล้วครับแม่ขอบคุณมาก เขาว่าอย่างเงี้ย เออ ก็แม่บอกแม่ไม่ได้ให้เยอะนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกไม่เป็นไร จริงๆ แล้วแม่ไม่ต้องให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แม่บอกเออหลายเดือนแล้วที่แม่ไม่ให้ ก็ว่าครับๆ เขาว่าอย่างงี้ เออวันนี้เขาก็เลยอยากจะเลี้ยง <laughs> อยากจะเลี้ยง เพราะว่าเงินเดือนเขาจะออกนั่นแหละทุกคน เรื่องของเรื่อง เพราะว่าทุกๆ เดือนเนี่ย ทุกๆ เดือนที่เขาทำงานได้ หรือว่าเงินจากเงินสนับสนุนการเรียนออกเนี่ย เขาก็จะอย่างนี้แหละ เล็กๆ น้อยๆ ให้แม่พอชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย อเล็กเขาเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องมากทุกคน แล้วเขาก็พอเจอหน้ามีเวลานิดหน่อยเนี่ย เขาก็จะเล่าเรื่องที่เขาได้เจอมาในแต่ละวัน เป็นเรื่องของเขาเองนะทุกคน เขาแบบเขาไม่นินทาเพื่อนในกลุ่มนะ คือเขาจะพูดเรื่องของเขาที่ได้เจอมากับเพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเล่า เขามีความสุขมาก เพราะเขาเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม เป็นคนที่คุยได้ตลอดเวลา เป็นคนที่ชอบมีเพื่อนน่ะ เออ แล้วเขาก็จะเล่าตั้งแต่ที่เราอ่ะไม่เจอเขาหลายวันอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ถามน้องเขาว่า เธอเชื่อฉันไหม
Bro! Kan jeg ikke.
ออกจากร้าน KFC เราก็มาเข้าร้านกาแฟเนาะวันนี้ขอดื่มกาแฟอีกแก้วหนึ่งเนาะทุกคนเนาะตามที่บอกจ้ะ Alex เขาชอบเล่าเรื่องที่เขาได้เผชิญมาในแต่ละวันให้พ่อแม่น้องฟังเนาะเราสามคนก็นั่งฟังเขา เออเขามีเรื่องเล่าแบบว่าเขาชอบเป็นคนคุยเขาชอบทำกิจกรรมเขาชอบเป็นคนมีเพื่อนเขาชอบแบบไม่ต้องอยู่เฉยๆอะคือเขาต้องมีอะไรทำอะเออ แม่บอกว่าอ๋อไอ้ของที่เราสั่งน่ะสงสัยจะได้แล้วมั้งนั่นน่ะเขาก็เลยหันไปมองกันเนาะแม่เลยบอกเดินไปดูซิที่เราสั่งอะน่าจะได้มันสี่แก้วพอดีอะเออพ่อก็เลยเดินไปดูสรุปไปถามเขาว่าเออใช่ของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเออสรุปว่าใช่ <laughs> Alex ก็เลยลุกไปช่วยพ่อหิ้วเนาะทุกคนไปช่วยพ่อหิ้วอะไปช่วยพ่อยกเนาะทางร้านเขาเปิดเพลงนะทุกคนก็เลยต้องพากย์เสียงเพราะบางคนบอกว่าชอบเสียงธรรมชาติมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเนาะทุกคน แต่ถ้าทางเวลาเราเข้าร้านอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเปิดเพลงอย่างเงี้ยถ้าเราจะทำคลิปอะเราต้องพากย์เสียงเอาจ้ะปิดเสียงธรรมชาติแล้วพากย์เสียง ไม่งั้นเราจะติดลิขสิทธิ์นะ Alex เขาจะมีสอบสองวิชาแล้วก็จะปิดภาคเรียนใหญ่ช่วงซัมเมอร์เนาะทุกคนตอนนี้เขาก็เร่งเรียนเร่งสอบอยู่ แล้วทีนี้ก็เขามีความสุขจ้ะคือเรื่องเรียนอะไรเนี่ยแม่ก็ไม่ก้าวก่ายเขาเนาะเพราะว่าลูกลูกชอบในการที่จะเรียนลูกชอบในการที่จะหาสิ่งใหม่ ๆ ลูกชอบที่จะทำอะไรก็ให้เขาทำไปจ้ะก็คือ มีบางคนยังถามว่า Alex เขาเรียนมหาลัยคณะอะไรเรียนอะไรเนาะทุกคนคือ Alex อะเรียนคณะเภสัชศาสตร์เนาะทุกคนก็ถ้าจบออกมาก็แล้วแต่ว่าลูกจะทำงานอะไรเกี่ยวกับ เภสัชศาสตร์ คือมันแตกแขนงไปได้หลาย ๆ อย่างในการทำงานนะ คือจริงๆ Alex เขาอยากอยู่เบื้องหลังนะทุกคนเบื้องหลังในที่นี้หมายถึงเขาอยากทำงานเกี่ยวกับวิจัยการวิจัยแล้วก็เหมือนทำงานในห้องแลบอะแต่เกี่ยวกับยาทำงานในห้องแลบวิจัยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเห็นเขาบอกแม่มาอย่างนั้นนะทุกคน โอ้ยหนุ่มๆก็อยากกินนะทาโก้จ้ะหนุ่มๆนี่หมายถึงแมทธิวเด้อจ้ะอยากกินทาโก้จ้ะแม่เตรียมของอันนี้ก็คือหั่นผักไว้เนาะ มีไอ้นี่กับข้าวโพดกับแตงกวา อันนี้ของ Alex ที่เขาชอบเนาะหอมหัวใหญ่จ้ะ อันนี้ก็แตงกวาผักอะไรก็ได้นะทุกคนเป็นชีสจ้ะ ซอสเปรี้ยวนะเล็กแมทอันนี้ ซอสเปรี้ยวแล้วก็อันนี้เป็นซอสทาโก้จ้ะนี่อันนี้ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อไก่เนื้อไก่บดจ้ะเนื้อไก่บดนี่ก็คือ1กิโลเนาะ2แพ็ค เราก็จะผัดใส่ผงทาโก้เนี่ย ผงทาโก้เขาก็จะมีประมาณนี้จ้ะ เขาจะมาในแพ็กเกจเนาะนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปทำกันจ้ะง่ายๆเลยทุกคน10นาทีก็ได้กินแล้วจ้ะโอเคจ้ะ เดี๋ยวเราจะผัด ไก่ก่อน ไฟบ่ต้องฮ้อนดอกจ้ะบ่เป็นหยัง <laughs> เอาใส่โลด เดี๋ยวมันก็ฮ้อนเองจ้ะ จอดรองเท้านะจอดให้มันออกทางเดินค่ะ
ไป
ใส่ผงมา
อร่อยที่สุด ใส่สามตัวนี้
หืม
ใส่สามตัว
ไม่เค็มไป
อะไรเค็ม
มันเหมือนไอ้สิ แค่นี้จ้ะทุกคนผัดให้เข้ากันให้แห้งเนาะจริงๆแล้วมันต้องแห้งๆนิดนึงอ่ะถ้าเป็นน้ำก็ไม่ไอ้นี่
ใส่ไว้นี่ทุกคน มันเยอะอยู่วันนี้
1 กิโล
จะกินเมิด
1 กิโลเนาะ
ครึ่งกิโลอะไรก็กิน คนเดียว
<laughs> อ้าวว่าเขา เซลเล็กใช่ไหม
เต็มอีหลีทุกคน เต็มก็ดี
ทุกคน เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้จ้านี่ วันนี้แม่ทำอร่อยแน่ๆ <laughs> เขียว นี่จ้ะเป็นแผ่นแป้งอันนี้ทำมาจากอะไรนะข้าวโพดนะลูกนะ นี่แป้งกรอบ นี่ขนมกล้วยขนมเค้กกล้วยวันนั้นน่ะ ไปกินข้าวแลง อันนี้เป็นแกงบักฟักบักแฟงใส่หมูใส่ใบโหระพาจ้ะ
แกง
บักฟักบักแฟง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นบักฟักหรือบักเฟง ใส่หมูใส่ข้าวคั่วใส่ใบโหระพา
อืม
อาหารของแม่
อืม อืม
เต็มนี่ละ ค่ะหอมข้าวคั่วมาก
Ta dina skal.
ตามที่บอก ทาโก้
Ta dina skal.
Ta den jag ska.
Ta dina skal.
Jag ska ta mina skal.
เอา
Vadå? Ska jag äta dem annars?
ตักโหลดใครจะตัก
Nej, inte. Är det min mat?
ไว้ข้างล่างเพราะมันฮ้อน
Did wait.
ยิ้มเอง
Oh my God,
Ta det.
Alexander kan ta först. Ta.
Först.
Where's my spoon, bro?
Va?
Where's my spoon?
Mm.
Oh my god, here's my spoon. อร่อยดีทุกคน
น้องเอ้ยหยอง
กินกิน
ปักหนอง
มันตก ตกเฟรมมาเลย กินข้าวพี่น้อง
หนูหิวข้าว
ฮะ ใครบอกหิวข้าว
Kom. Jo, jag måste äta tillräckligt med lunch.
อือหือ
อร่อยไหม
อืม
Hemma.
แม่ทำเร็วไหม
อืม
เร็วมาก 20 นาทีรวมกัน
อืม
Och jag ska.
แม่แกงไว้ตั้งนานแล้วนะยังร้อนอยู่เลยอ่ะ อืม เลยต้องชิม
Ja. Ja.
ไม่ใช่หมายถึงหมู
ชิมแล้ว
ชิมแล้วชิมหมูเหรอ คืออเล็กเขาบอกว่าเขาจะเอาห่อข้าววันนี้ทุกคน เขาจะเอาห่อข้าววันนี้ แม่ทำห่อข้าวแกงเขียวหวานให้ไงเขาบอกว่าเขาจะเอาห่อข้าวอันนี้
Kan ni pappa sen? Snällt.
โดริวายดอ ซูนโบลโบลเซอร์ คอล
Kommer regna vi kör bil.
Snart ฝนตก
หิมะตก
สี่ฤดูกาลในวันเดียววันเนี้ย
อืมอืม
อืม
เก่ง อร่อยดีหอมไอ้ หอมข้าวคั่ว
ครับ
ขอยใส่โหระพาเนาะ
อ้าว
มันยังร้อนอยู่มาก
อือฮึ อ้าวแม่ kan du หลับตามะ
หืม
kan du หลับตา ทุกคนวันนี้หลับตาทุกคนวันนี้วันแม่ทุกคนนั่นก็ดู นี่ให้แม่ นี่
หืม <laughs> ไปแอบซื้อมาแต่เมื่อไหร่
อืม
ฮะ
นาน
นานแล้ว
ครับ
โอ้โหทุกคน มันเป็น
บอดี้ครีม
บอดี้ครีมเหรอ อ๋อไม่เห็นข้างใน
ไม่ I don't know
Lababa.
ไม่รู้อ่ะ เหรอ
ครับ
ชอบอันนี้มันหอมดีเนาะ
ใช่
โอ้ของขวัญวันแม่สวีเดนพี่น้องขอบคุณนะเล็กนะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก ไปแอบซื้อตั้งนานแล้วสิ
ครับ
<laughs> ให้ของขวัญด้วยเหรอ ต้องให้ด้วยเหรอ <laughs> ใช้ด้วยกันเนาะ อร่อยอ่ะหอมข้าวคั่ว ไม่หอม
ไม่รู้
<laughs> ขอบคุณนะ
ครั้งที่สอง
หิวข้าวเลยครั้งที่สองเลย
ชีส
Hvordan smaker det da?
Gott.
Det samme?
Nej. Typ. Jag vet inte.
Smaker forskjellig?
Det var gott. Ja, det kan jag säga.
หยองเขาบอกว่าเขาไปตัดผมงวดนี้เขาบอกว่ามันสั้นไปหน่อย ดูหันข้างสิลูก ว่าน่ารัก ดี
De har klippt sådär alla gånger.
คือเขาลืมสงสัยตอนเขาฉีดน้ำอะเขาลืมว่าอเล็กมีหัวหยองมั้ง
อืม
มันยืดได้ไง ผมมันยืดได้อะผมหยองอะ
ผมหยอง บักหยอง
ทีนี้เขาก็ตัดแบบว่าเขินขึ้นไปเลยแต่ว่าโอเคอเล็กชอบสั้นๆเนี่ย
Ja. อืม ครับ
เอาอีกไหมอะ
กับตอนนี้
กินให้หมดนะอย่าให้เหลือนะ
อือหือ
ที่กินให้หมด
ผักเผือกอะไรก็ ยายชาระโฟเมียตัว
ไหน ทุกคน
โอ้ยลูกไส้หล่ะนิ้วเจ็บ
ลี ลูกไส้ล่ะ
เออเป็นจะได
มันเมื่อวานมันเจ็บวันนี้ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วเหรอ เขาลองรองเท้าใหม่รองเท้าฟุตบอลที่เขาซื้ออะนะเขาก็ลองใหม่นะเขาจะถอดรองเท้าแล้วทีนี้เขาเอานิ้วโป้ง ช่วยนี่แหละ
เล็บก็ขาด
เสร็จ เล็บก็หักครับ
หัก
เล็บหักแล้วมันไปกินเนื้อข้างในด้วยครับ แล้วทีนี้มันก็เจ็บมากตอนแรกแม่เห็นเป็นสีม่วงนะแม่ไม่อยากดูเลยเพราะว่ามันเจ็บอะแม่รู้ เหมือนเราใส่รองเท้าแล้วรองเท้ามันกัดเราอะ
แล้วก็ตอน6 ทุ่ม
ตอน6 ทุ่ม
หวาน
เออ
ผมก็ตัดเล็บให้เลือดออก
ตัดเล็บให้เลือดออก
มันเจ็บอีหลีทุกคน
มันเจ็บสิ ใช้น้ำแข็งไปกี่ก้อนล่ะ
สี
4 ก้อน <laughs> เออ มันกินง่ายนะทาโก้ แต่ว่า Alex เขาชอบกินอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแมทธิวก็ชอบเนาะ มันกินง่ายแล้วมันอร่อยอะ
อืม
ผงสำเร็จอะจ้าทุกคนง่ายๆเอามาผัด ใส่กับเนื้อจริงๆแล้วมันต้องเป็นเนื้อเนาะ แมทจริงๆแล้วมันต้องเป็นมันเขาต้องใช้เนื้อบดเนาะ
อืม
เออ ทีนี้เราก็มาดัดแปลงเพราะเขารู้ว่าแม่ไม่กินเนื้อไงเขาก็มาดัดแปลงเป็นหมูบด แล้วก็มาดัดแปลงเป็นไก่บดสรุปแล้วเขาชอบไก่บดมากกว่าใช่ไหม
อืม
ไก่บดอร่อยกว่าเนื้อบด อร่อยกว่าหมูบดใช่ไหม
อืม
นะ
Mm. Mm. Taco inte pressköttet.
อืม
Pressköttet är gott på taco i alla fall.
เดี๋ยวมีตบท้ายของหวานด้วย <laughs> หยังหยอง
Mm.
<laughs> ไหนให้ดู แล้วจะใส่อะไรใส่ครีมไหมไม่ใส่แล้ว
Va?
<laughs>
I'm nothing.
แล้วต้องหักแบบนั้นเหรอลูก เหรอ เขาต้องหักแบบนั้นเหรอ
กินยาก
กินยากอ๋อถ้าไม่หักมันกินยาก
กินอย่างนั้นก็กินยาก
เออ
กินแบบนี้ก็ง่ายกว่า
เหรอจริงเหรอ
ว่าใส่เลยมันเรือเลย
ใส่เหมือนเรือเลย เป็นกาบไม้เขาเรียก <laughs> อืม คักแน่จ้ะ
คักแน่
อืม อืม นั่งรอเขาตั้งนานเขาไม่กิน
นั่งรอตั้งนานแล้วก็เขาเป็น
อืม
คนงี่เง่าจะตาย
อืม
บอกว่าอิ่ม
อืม
โอ้ย
อืม จมดีเขาบ่ได้มักของหวานคือเพิ่นเนาะ
แม่รู้แล้วทุกคนรู้แล้วว่าแม่ทูจะกินยังไง
Jag har också immat, men det här är så jävla gott.
กินยังไงอะ
แล้ว
หนึ่งคำ
Men så där gör man inte.
แกะให้แม่อันนึง
Immak, but this is a roimak, so I must eat.
อร่อยจริง
Yeah.
หนึ่งคำ
เฮ้ยน้องข้ามมากินดอกเบิงยังหนุ่มอยู่เลยพี่น้องนี่
Åh!
นุ่มมาก
My.
อร่อยมาก
Jag bränna!
Men det här är det två brun, ritminne.
อร่อยอ่ะ
Jag känner jag var krigare, jag har bara sår överallt alltså. Så fan.
Dinosaurier.
ไปเฮ็ดการบ้านต่อ
Ja, just det.
Jag har inte den nu för.
เจ้าของนั่นสิสอบยังบ่อ่านหนังสือเลย
Mm.
ให้บอกว่าอ่านหนังสือ
Jag gör aldrig det. Jag får aldrig A på dem där.
แม่ไม่เคยเห็นหนังสือเขียบเลย
Jag kan inte få om du inte pluggar.
Men vi läser ju i skolan. I klassrum.
Ja, men läs hemma också.
ไทยก็ดูแยม
Nej, jag orkar inte. Jag läser inte hemma.
Men alltså, inte bara att du inte klarar av det.
ดูหาจีดแยมมะ
Va? Jag
Därför inte klarar av det.
har ju fått A på alla bokstäverna innan. Jag har inte läst någon bok.
Ja.
Jag läser första 30, de orkar inte med. Det är fan långtråkigt.
Ja, men du må ta bok hjemme og sånn. Og lese hjemme. Du har mye tid hjemme.
Jag har aldrig gjort det.
Det må du gjøre.
Kanske i tredje klassen, men inte någon.
Herregud.
Herregud, på dig.
Ja, på meg, ja.
Ja, på dig ja.
Kanske är dags att sluta spela spel och läsa bok.
Jag har grejen imorgon.
สิสอบ
Ska jag läsa
คุณครูเขาจะให้แบบว่าให้นักเรียนแบบว่า
250 sidor.
หนังสือคนละเล่มอย่างนี้ แล้วก็อ่านอ่านเสร็จแล้วก็จะไป พูดคุยกันกับเพื่อนเพื่อน2 ต่อ 2อะไรอย่างเงี้ย คุยเรื่องหนังสือที่อ่านนะ โอ้ยบ่เอาหนังสือมา
Det blir kladdigt, sluta.
Ja, vad är det med?
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะได้เมนูแล้วก็หมดแล้วก็มื้ออื่นคิดเมนูใหม่
โอ้ย
ซอยคิดในเด้อ
เบื่อ
เบื่อ นี่ขนาดกินซื่อๆนะเบื่อ
เบื่อ
อันนี้ทั้งเฮ็ดทั้งกินนะ
อ่า
นั่นติล่ะ
นั่นติล่ะ
เคยเข้าใจกันบ่บัดนี้
อืม
เคยบ่
บอ
บ่เคย
เคย
บ่เคยเข้าใจแม่เลย
อยู่
ตอนไหน
ทุกวัน
เข้าใจทุกวัน
ครับ
แน่ใจ
บอ
บ่แน่ใจ
บอ
โอ้ย
โอ้ย
บ่ได้หยังนำดอก บ๊ายบายทุกคน